เฮ้ย ลงมาข้างล่างนี้ ธรรมชาติอ่ะ ฮะ
นั่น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 เม่นนั่น
เออใช่ตัวใหญ่ด้วยเออ
นั่น
เม่นเม่นจริงๆด้วย
เม่นนั่น สองตัวนั่นน่ะวิ่งคู่
เออ
วิ่งคู่กันอยู่น่ะ
ลูกๆยังไม่ตื่นนอนอ๋อตอนนี้6 โมงเออใช่ใช่
นั่นน่ะนั่นน่ะ เห็นไหม
เห็นหลังขาวๆก็รู้แล้ว
ใช่แบบดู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 
สองตัวใช่
เอาไม่เอา
ปลานี่ด้วยนี่ฮะ
เฮ้ยนี่ไงนี่
เฮ้ย
ขอมือถือหน่อยขอมือถือมั่ง
เอาถือ
เออนั่นน่ะนั่นน่ะเร็วๆ
เอา
อย่าวิ่งดิ
เฮ้ยน้องไปไหนน้อง เฮ้ย มาถ่ายไปพี่ถ่ายให้อ่ะถ่าย
ไม่เอา
ไหมตาเดินไปหาน้องอ่ะ
ไม่เดินไม่เดินเขาก็หยุดดูเราเหมือนกัน
เหรอ
เรา
เออ
เฮ้ยน่ารัก
เฮ้ย ตัวยังใหญ่เลยอ่ะ
ใหญ่มาก
มันวิ่งเข้าหาเราแล้วป่ะนะ
ไม่เราก็เดินแต่เราสิ
ตื่นเช้ามาวิ่งโชคดีมากเลย
งั้นเดี๋ยวไปเดินตรงสะพานไม้
มันเอ๊ะใครแอบอยู่ตรงนี้นะ ใครแอบอยู่ตรงนี้นะ ใครมาแอบตรงนี้นะ ไปไหนลูก มาไปแล้วไปแล้ว ไปไหนลูกโอ้ตัว ปุ้ยปุ้ยเลย
มายืนต้อยม้อยทำไม
โอ้
ตัวใหญ่มาก
ดูใกล้น้อง เอาวิ่งวิ่งเอาวิ่งด้วยกันวิ่งด้วยกันวิ่งด้วยกันเอาวิ่งด้วยกันวิ่งด้วยกัน
ไม่ รถมารถมา
กันให้น้องก่อน ว่าไงลูก เขาระวัง
ไปเร็วรถมา
น้องไปไหนแล้ว เรามาวิ่งแล้วเจอน้องเม่น ไหนกำลังหากินเหรอโอ้ เขามาเป็นคู่เลยครับสองตัวนี้ น้องเข้าป่าแล้วเห็นคนไง
ไม่เขาเดินบน
เหรอ
เขาเดินบน น่ารักดีอ่ะ เม่นเป็นอะไรที่น่ารักนะ
เข้าป่าแล้ว
นั่น พี่นุ